เรื่องนี้มันไม่ควรเป็นปัญหา เพราะว่า พี่เอ๋กับคุณเอ๋เนาะชื่อเก่าน้องชื่อคุณเอ๋เนาะเขาเลิกกันตั้ง 6-7 ปีไปแล้ว ต่อให้แบบจะอยู่บ้านเดียวกัน เป็นเพราะความใจดีของพี่เอ๋ที่แบบโอเค เหมือนอดีตภรรยายังไม่พร้อมจะไป ก็ขออยู่ก็เลยให้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคนในมากๆจะทราบ คือพี่เอ๋เพิ่งไปออกทีวี แล้วทำให้คนทั่วไปถึงได้ทราบว่าเขาเลิกกันแล้ว เพราะว่าเรื่องสุดท้ายที่ถ่ายละครด้วยกันที่พี่เจอกับพี่เอ๋ก็น้องเอ๋ก็ไม่ได้มาแล้วอะค่ะ ระยะหลังเนี่ยพี่เอ๋ก็อยู่กับน้องเบสตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปไหนมาไหนกับลูกตลอด ก็ไปฟ้องศาลเอา พี่พูดน่ะก็จะเข้าว่ารู้สึกว่าพี่เข้าข้างพี่เอ๋หรือเข้าข้างเบส คือพี่พูดในสิ่งที่พี่เห็น คือจากที่พี่เอ๋เลิกไปแล้วอะค่ะ แล้วพี่เอ๋ก็เหมือนไปร่วมทำงานกับลูกทำหนังทำอะไรด้วยกัน ช่วงนั้นน้องเอ๋ก็ไม่ได้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความสัมพันธ์ก็อาจจะไม่ได้ รักกอดคอกันแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหากันเลย แม้แต่วันงานศพก็ไม่ได้มีค่ะ พี่ว่าพี่เอ๋ก็คงรู้สึกเสียใจว่าสร้างปัญหาให้ลูกนะ นอกจากทิ้งงานที่ต้องให้ลูกสานต่อไปแล้ว ยังจะทิ้งปัญหาขึ้นศาลให้ลูกสานต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ว่าในที่สุดเดี๋ยวก็น่าจะตกลงกันได้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันมีหลักฐานนะคะ